สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Game Channel นะครับ วันนี้ก็ มาทำภารกิจไต่แรงกันเหมือนเดิมนะฮะ กับ ROV carano chess เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเล่นอะไรดีนะฮะ ก็เปิดมานี้ หยิบ พวก carry มาก่อนเลยดีกว่าฮะ ก็ตัว carry มันมา carry fighter ครับ2 fighter 2 carry เล่นกันไปก่อน ฮายาเตะนี่ ของดีราคาถูกนะฮะ เล่นได้ยาวๆเลย เล่นไปก่อนเลย ซื้อง่ายขายคล่อง ได้ไกอามาฮะ กันเวท โอเค ใส่ให้อะไรดีล่ะ ฮายาเตะมาอีกหนึ่งตัว เอ้า ฮายาเตะ ฮายาเตะ2ดาวแล้ว ฟอร์เรน เอาไงดี ไม่เอาดีกว่า ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่แน่ใจเมื่อกี้ผมใส่เกาะให้ทันไหมหรือผมลืมใส่เกาะ ฮายาเตะ2ดาวนี้ก็เล่นได้ ระยะหนึ่งเลยนะฮะ เอายิงไปไหนแล้วนะพอคุณเอ้ย เอาเรียบร้อย แพ้ไป1เอายังไม่แพ้เอาแต่ก็ไม่น่ารอดนะฮะ เอามา เทิร์นต่อไป2บีส หยิบบีสขึ้นมาเหมือนเดิมครับลูกรัก สัตว์ป่าลูกรักเอาเกาะใส่ให้ฮายาเตะแบกดีกว่า รอบหน้าเราคงไม่เจอกับตัวที่มี สลับแล้วนะฮะ ไป ลุย โอ้เจอ อันนี้ element นะฮะ ยังอันนี้ใครยังจับต้นชนปลายกันไม่ถูกนะฮะจะเป็นอะไร อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเราครับ element นี่เป็นสายถึกนะฮะ damage ไม่ค่อยมีเลยไม่ค่อยน่ามีปัญหาฮะ ตัว damage เขายังไม่มี แต่เรามีฮายาเตะ2ดาวแล้วตัว damage ของเราอ้าวบีสมาอีก2โอ้โหฮายาเตะมาขนาดนี้ อ้าวมาเดี๋ยวหยิบฮายาเตะยืนก่อนไม่เอาละ บีทก็ยังดาวน้อยนะ เอาอย่างนี้เล่นไปก่อนแล้วกัน เอาตัว2 บาท 3 บาทใส่แทนนะแบกไปก่อน โอ้โหทางนี้แค่4ตัวนะฮะเรายัง3ตัวเป็นไงบ้างฮายาเตะฮายาเตะแบกฮายาเตะแบก เนี่ยฮะความโหดต้นเกมของฮายาเตะนะฮะ แบกได้ดีเลยฮะ เอาบีทมาอีกหนึ่งกระลอก เอามา เดี๋ยวคงทยอยเอาบีทลงนะฮะ ขอเก็บตัวเก็บดาวให้บีทก่อน ลงไปตอนนี้มันยังไม่หนาสักเท่าไหร่มันตายง่ายไปแล้วมันมาถึงตัวฮายาเตะไวไป พอลุมกินโต๊ะเรานี่ก็พะโล้เจ๊กเลย ไปฮายาเตะปาไปดาวกระจายปาไปลูก ลุยลูก โอ้ได้เกาะ อะไรดี เอา3 ดาวเฉย เพิ่ง turn 6ฮายาเตะ3 ดาวแล้ว โอ้โห เอาแบกไปยาวๆเลยฮะ ล็อกคิว ล็อกคิวใส่ ให้ตัว2 ดาวนี้ไปฮะ ไปฮายาเตะ3 ดาว ลุยไปเลยลูก เอาโดนยังโดนสลับตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะคือผมเป็นคนที่เล่นแล้วผมไม่ค่อยดู position ของคนอื่นเลยนะฮะ ว่ามีของมีอะไร เล่นตามใจชอบเลยพูดง่ายๆเอายังรอดฮายาเตะหันไปนี่แน่ ได้คิวบิกกันไปแต่เหลือก็ลอกอีก1ตัวนะฮะ เอา ตัดเลือด บอกเลยฮะมีตัดเลือดที่ฮายาเตะนี่เดือดเลยฮะ จะยิ่งออก skill รัวๆอย่างนี้ด้วย เดือดแล้วฮะ เอาเพน่ามาอีกไหมไม่เอา อย่างนี้แหละไป เดี๋ยวเตรียมใส่4บีท เล่นเก็บตังไปเรื่อยๆหาตังหาตัวไปเรื่อยๆ สำหรับใครที่จะเล่น Beast นะครับ Beast มันข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าลง2 Beast 4 Beast 6 Beast ในเวลาตายเนี่ย มันจะเพิ่ม Speed Attack ให้ตัวเรานะฮะ ค่อนข้างจะเหมาะกับพวกสาย เขาเรียกอะไรอ่ะ สายทำ damage สาย carry หรือสาย Assassin จะบอก Assassin ก็ไม่เหมาะ เหมาะกับพวกสาย carry หรือสาย demon อะไรอย่างนั้นพวกนั้นนะฮะ หรือจะเป็น Berserk ก็ได้ครับ ไปจับคู่กับพวก Berserk มันจะ หวดรัวๆเลย จะเหมาะกว่า ตอนนี้ผมก็เล่นตามตัวที่มีนะฮะ คอนเซ็ปต์ของผมคือเล่นตามตัว กับเล่นตามที่ชอบ เล่นที่อยากเล่น ตอนนี้ผม ค่อนข้างหยิบ Beast แล้วมันเข้ามือนะฮะ แต่ก็ Beast กับอะไรบ้าง ก็ไม่รู้ก็นี่จะมีฮายาเตะ3ดาวแล้วก็เล่นฮายาเตะแบกไป มา4 Beast แล้วครับ ตอนนี้ฮายาเตะก็จะ ถ้ามีตัวหนึ่งตายก็จะยิ่งตีเร็วขึ้นนะฮะ ไปลุย มีโดดมาใส่เรา1ตัว แต่ไม่มีปัญหาครับ เรามีไกอาเอาอยู่ครับ สบายเลย นี่หวดรัวๆหวดรัวๆ หวดรัวๆ โอ้ฝั่งนู้นเขามีเทลแล้ว ฝั่งนู้นได้เทลแล้ว ไวแฮะ อ่ะ มาลุยกันต่อครับ เมื่อกี้มีเทลก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะฮะ <coughs> ไปลุยฮายาเตะ ฝั่งนั้น โอ้โห วางสชิดในเลย อ่ะ นี่เรียบร้อยครับ เราแพ้ไปครับ นี่ โอ้ ปิดหน้าจอไปนิดเดียวเรียบร้อยไปเลยครับเรา มาครับ ลุยต่อ เดี๋ยวจะดูกันนะฮะว่ารอบนี้จะได้ไอเทมอะไรมา มีตัดเลือดแล้ว จริงๆนี่อยากได้สมุดมานามาเพิ่มนะฮะ ได้สมุดเขียวก็ได้ ฮายาเตะจะยัดให้ฮายาเตะยิงรัวๆเลยฮะ โอ้ ใส่มงกุฎไปครับ skill ใส่ให้กระลอกไปครับเป็นตัวแอบทำ skill นะฮะ ตัวดาวเดียวแต่แอบทำ skill นี่แหละใส่ ยัดตัวให้เต็มไปก่อนฮะ รอนะฮะรอ ยังคิดไม่ออกนะฮะว่าจะเล่นอะไรต่อเพราะตอนนี้ตัวก็มีเท่าที่เห็นนะฮะ ให้ฮายาเตะแบกไปก่อนเลย แต่ก็ใช้ได้ดีนะฮะฮายาเตะแบกเข้ากับบีทนี่ ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยฮะ ไปลุย เจอกับนอร์แมนนะฮะ นอร์แมน support เรียบร้อยครับสบายแล้วครับ ไอ้กระลอกกับ วีล่านี่คือเป็นตัว damage ที่แบบ เตาะแตะเตาะแตะนะฮะ เอาอะไรดี คิดไม่ออก <laughs> เก็บไว้ก่อนยังไม่รู้จะใส่อะไรตัวไหนดีฮะ จะบอกว่าเอามาใส่บีทไหม มันจะบอกว่ามันเหนียว ให้มันเหนียวไปก็ไม่ดีฮะต้องให้มันตายไว ต้องให้มันแบบไม่ตายไวไปแล้วก็ไม่ตายช้าไปอะฮะ คือต้องให้มันพอดีพอดีอะครับถ้าหนาไปเรา ก็ไม่ได้บัฟเผ่าของมัน ถ้าสังเกตดูผมจะใส่3ดาวเป็นแค่บางตัวนะฮะ หลักๆเลยก็ปลาหมึกเนี่ยถ้า3ดาวได้ผมก็จะทำแล้วก็กระรอก กระรอกนี่เป็นตัว damage ของทางบีท ไป ไหวไหมไหวไหม โอ้ยทางนู้นก็ยิงรัวๆเลย ยังไหวครับ มันกระรอกมาดีจังเลยฮะตานี้ โลไป3ทีเอามา2ดาว เอาเนี่ยฮะใส่โล่สะท้อน จะเล่น6บีตัวก็ไม่มา <laughs> ก็เล่นตามสภาพนี้ไปก่อนนะฮะ คิกซี่มีแล้วก็รอได้เทลมา โอ้อันนี้จะรอดไหมครับนั่นเขามีเทนแล้วด้วย โอ้โห ฮายาเตะลุยฮายาเตะลุย โอ้โห1 ลุม 4 1 ลุม 4 1 ลุม 4ฮายาเตะ3 ดาวอย่างเดือดขอบอก โคตรโหดเลยฮะ นี่ขนาดไม่มีสมุดมานานะฮะ โคตรโหดเลยอ่ะ อันนี้ผมโลเล่นเกินไปทีเอาโลเพลินไป เอา3 ดาวเฉย ไปครับลุย โดนสลับไปนู่นโดนสลับตำแหน่งไป ยังไงไหวไหม ไม่น่าไหวครับเราตานี้ โอ้โห ยังเจ็บไม่หนักฮะ ยังเจ็บไม่หนัก นี่ถ้าได้เทลมานี่ผมเอาวีล่าออกเลยเนี่ยฮะ มา คนอื่นเขาก็ เริ่มเรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างเป็นอะไรเลยนะฮะ ลงไปให้มันเป็น3 เมตร เอานี่มาได้เรื่องละ เจ้าม้ามาฮะ ไปครับเดี๋ยวดูตานี้จะได้ไอเทมอะไร ผมอยากได้สมุดเขียวนะจริงๆแล้วบอกเลย อ้าวบัตรอัพดาวโอ้ อัพดาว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 ให้มาเลยแล้วกัน ไปครับแบกเลย ได้ทั้ง demon ได้ทั้ง berserk ด้วย ดูใส่และยัดโล่ไปให้หมด มีโล่แล้วไปยืนแท้งเลยฮะตัวนี้ ฟรีฟรีอีสปอร์ตเลยครับ มาเพลิน ย้อนมาอีกหนึ่งเอาอีกมาอีกเอามาครบ เอาละสนุกสนานบันเทิงละทีนี้ แต่กดเพลินตังหมด รอหาตังก่อนครับ แต่ก็นี่ก็น่าจะเอาเรื่องแล้วฮะน่าจะลากได้ยาวๆน่ากลัวตรงเทนเนี่ยฮะ เพราะอย่าลืมว่าเราตัวบาทเดียวนะยังไงก็บาง ตบเขาเจ็บๆตบอย่างเจ็บๆ3 ดาว2ตัว5 ดาว2ตัว5ไอตัว5 บาท ตัว5 บาท2 ดาว1ตัวตบแบบเจ็บๆ บอกใครแพ้เรานี่กระอักเลือดเลยนะฮะถ้า3ตัวนี้ยังอยู่เนี่ยฮะ โดนลดแต้มแบบกระอักเลือด ไปครับ เก็บตังค์เพื่อเอาเทลลง18 บาทจะ6ลงไปได้24ยังขาดอีกนิดๆหน่อยๆนะฮะ อาจจะมีได้ขายตัวแล้วเพื่อเอามาเอาเทลลงละ มือไวใจเร็วไปหน่อยกดตังหมดเกลี้ยง อ้าวยังไงไหวไหมพอเล่นโอ้ยอันนี้เราน่าจะแพ้นะฮะ อ้าวเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ใช้ได้เลยยังชนะอยู่นะฮะ ก็ยังไปได้เรื่อยๆชนะแบบนึกว่าแพ้ไปแล้ว งงๆเหมือนกัน ไป โอ้โห ถ้าเล่นแอร์นี่ยิ้มเลยฮะ โอ้ฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้เล่นไม่เคยเห็นเลยฮะไม่ <laughs> ไปอ๋อ มา ดูว่าไหวไหมเราไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม โอ้ยยังได้ฮะ ยังรอด จะลง3เดมอนดีไหมเนี่ย แต่เดมอนง่อยๆเลยไม่เอาขายทิ้งแม่งเลย ขายครับ ขายครับ ไม่เอาแล้วฮะเดมอนง่อยๆอย่างนี้ เอาคอนเทนต์แล้วฮะ มา ยิง โอ้โหไม่มีทอย ไม่ ไป เอาคอนเทนต์แล้ว4ธนู4บีท1เอล1เดมอน ไป ยาวๆเลยครับ ตอนนี้ทีมอื่นเขาก็เริ่มแข็งขึ้นมาเหมือนกันแล้วฮะ ถ้าตราบใดที่ โอ้ โวขาดมาตราบใดที่โวโอ้โห ตราบใดที่โวขาดแล้วยังไม่มีของนี่ก็เสียวๆอะ ถ้าไม่มีของครบเซตมัน ก็ไม่ค่อยทนนะฮะ อันนี้พอหมดเวลาของ skill โล่มาแล้วมันก็ แย่แล้วฮะ หมดเวลาของล็อกชิลเนี่ย อย่างน้อยมีเคียวก็ยังอันสักก็ยังดี ไป ดูซิได้อะไร อ้าว โอ้ตายเกิด ไปตายเกิดให้โวขาดไปนี่แบ่ง damage ให้ทางกระรอกบ้างนะฮะกระจาย damage กันสองฝั่ง ปลาหมึก ไม่ง้อแล้วปลาหมึกบอกเลยตอนนี้ชั่วโมงนี้ไม่ง้อแล้วครับ เพราะอะไรเพราะไม่มีมานา ไม่มีมานาใหญ่ให้ปลาหมึกใส่ครับ โคตรรันทดเลยเกมนี้ นี่ไม่ได้ฮายาเตะแบกนี้โอ้โหสู่ขิดไปนานแล้วนะฮะไอเทมแบบนี้ เห็นแล้วสังเวชใจทีมตัวเองนี่โอ้โหดีมีดีตัดเลือด รอดมาได้ขนาดนี้ได้ไงนี่ผมยังแปลกใจเลยฮะ จริงนี่เกมนี้นี่ ผมประเมินตัวเองเลยว่าขอแค่ติด top 4ได้คะแนนก็พอนะฮะแต่ได้เท่าไหร่นี้ยังไม่รู้นะฮะ ไป ฝั่งนู้นก็ฮายาเตะ3แต่ขอโทษนะครับ พี่มีโบขาดครับ ฮายาเตะของปลอมครับฝั่งนั้น ได้อะไรอีก ทอยมา จะเอาทอยเอาทอยดีกว่าเนาะ เอาทอยให้ ใส่ให้อะไรดีอะ ใส่ทันไหมเนี่ยเดี๋ยวใส่ไม่ทันชิบหายอีก มาแต่คิดนาน ใส่ฮายาเตะไปเลยแบกไปเลย หลังๆเขาเริ่มมีเทวนาถมาแล้วฮะกับปลาหมึก เอาให้ไม่โดนสตันไม่โดนซีซีครับ ไป ไหนๆก็แบกแล้วแบกให้สุดฮะ บอกเลยตอนนี้ฮายาเตะโคตรหนึบเลยฮะ ไป ยิงรัวๆ อ้าว ชิบหาย ไม่เจอซีซีนะมาเจอซีซีของเซน โอ้โหหัวจะปวด 1 ลุม 3ไหม 1 ลุม เอ้าโวขาดฟื้นขึ้นมาจากนรก เป็นยังไง ไปครับ ยังรอด สู่ขิดไหมหนึ่ง สู่ขิดไหมหนึ่งบ้าน สู่ขิดครับ ลาก่อย ลาก่อยไปอีกหนึ่งบ้าน สู่ขิดครับ ดีเลกก็มา เอาไหมเนี่ย เอาดีเลกไปใส่เป็นอะไรดีเพิ่มอะไรดีมันไม่เอาดีกว่า ไปแล้วครับ เอาคอนเทนต์แล้วครับ เอาคอนเทนต์ไม่ว่าชิบหาย <laughs> คำนวณตังค์ผิดด้วยฮะ โอ้ยกู สวยชิบหาย อ๋อคำนวณตังค์ผิดโคตรขาดทุนเลย จะลงสี โอ้ย จะลงสีแครี่ คำนวณตังค์ผิด ตายแล้วครู ขาดทุนเยอะยับ โอ้ยฝั่งนี้มา ยังไง อ่ะ เรียบร้อยครับมาเขาสู่ขิดแล้วก็เรียบร้อยจบแล้วฮะ ไป ตบยาวๆ โอ้ไม่น่าเชื่อนะฮะ ฮายาเตะ ฮายาเตะนี่โคตรแบกเลยฮะ บอกตรงๆว่าโคตรแบกเลย อ่ะ มา ได้สักที โอ้ย จะเป็นลมเมื่อกี้ จัดตัวใหม่ อ่ะ มา ปลาหมึก ไม่เอา ไม่เอา ไม่ได้อะไรนะ ไม่มีมานาใส่ให้มัน ไป โอ้โห ฝั่งนั้นของโคตรตัวโคตรโหดเลย เทนก็มี โอ้ย โอ้ย ร้องโอ้ยเลย โอ้ย สับ สับเป็นหมูเลย มึงสับกูเบาๆหน่อย โอ้ย เกือบตาย ถ้าไม่มีโล่กับไม่มีทอยนี่ ฮายาเตะนี่ โอ้โห หัวขาดไปแล้วฮะ เอาสู่ขิดไปอีกหนึ่งบ้าน เล่นอะไรดีอะ เทน เอา เฮ้ย โอ้โหย ม้า เอาดิ ม้ามาอย่างงี้ก็ได้เรื่องดิ เอามา จะได้โวคา3ดาวไหมเนี่ย ถ้าโวคา3ดาวนี่ ไปครับ ลุย โวขาดนี่ออกง่ายแท้ตานี้ แต่ก็โอ้ฝั่งนี้ แต่ก็ช้ำเหลือเกินไม่มีของใส่ให้โวขาด เอาไป ย้อนช่วยกันยิง เอา โอ้โห เอาแล้ว เอา มีอันใหญ่ด้วย เอา นี่ไง เอาโล่น้ำเงิน โล่น้ำเงินดีกว่า ไป ใส่อะไร เดี๋ยวก่อน จัดของก่อน สลับไอเทมนิดนึงนะฮะ อันนี้ให้โวขาดไปรับ damage แล้วก็จะได้ออก skill บ่อยๆนะฮะ มาหนาใหญ่ ไป ลุย โวขาดเป็นยังไง โวขาด3ดาว เป็นยังไง เป็นยังไง เอามา ตบ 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 โคตรโหด ฟื้นขึ้นมาตบ เรียบร้อยจบไหมฮะ โอ้โห top form เหลือเกิน ฮายาเตะ โอ้โห คลิปนี้ฮายาเตะโคตรแบกเลยฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ